การต่อใช้งาน สวิชชิ่ง นะครับผม สวิชชิ่ง ตัวนี้ครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบ แอมป์นะครับผม วิธีการต่อใช้งานเนาะหลังจากที่ร้านค้าส่งมาให้เราเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่มีสายไฟมาให้เรานะครับ ก็ชุดนี้นะครับผมสองตัวนี้เนาะ L กับ N นะครับผมลายกับ neutral นะครับผมก็เอาไว้ต่อเข้าไฟบ้านเลยนะครับคู่นี้นะฮะ นี่นะครับ ต่อเข้าไฟบ้านแบบนี้นะครับ นี่นะฮะฝั่งไหนก็ได้นะครับผมมันเป็นระบบไฟฟ้ากระแสสลับอยู่แล้วเนาะ ground ถ้ามีนะครับผมถ้ามีแบบสามขาก็ต่อ ground ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่มันต่อไฟบ้านแล้วเนาะมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ จากไฟกระแสสลับ มาเป็นไฟกระแสตรงนะครับผมหรือว่าเรียกว่า ดี ซี นะครับ ก็จะได้ออกมาคือเป็น ไฟบวกสามชุดนี้ ไฟลบสามชุดนี้หรือว่าบวกกับ ground นั่นเองนะครับ ต่อใช้งานก็เป็นคู่นะครับผมนี่นะครับ เป็นคู่คู่เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็เอาไปต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วของเรานะครับผมสามารถปรับแรงดันได้ด้วยนะครับ โอเคครับผมเราลองไปต่อใช้งานกันดูนะครับ เปรียบเสมือนแบตหนึ่งตัวครับผม